เรื่องทั้งหมดผมเป็นคนผิดเองครับคุณดาว คุณดาวอย่าไปโกรธคุณวิทยาเขาเลยนะครับเขาไม่ได้ผิดอะไร
ขอบคุณนะคะที่มาเล่าให้ฟัง ที่จริงที่ดาวไม่อยากเจอคุณวิทยาไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกค่ะ มีเรื่องอื่นเกี่ยวด้วย
แต่คุณวิทยาเขาเสียเซลล์มากเลยนะครับตอนที่คุณดาวต่อว่าแก อันนี้จริงตอนที่ผมรู้จักกับคุณวิทยาใหม่ๆเนี่ย ผมก็มองว่าเขาเป็นคนกระล่อนกระล่อนเจ้าชู้เจ้าชู้นะครับ แต่พอได้รู้จักกับเขานานๆเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนน่ารักดีไม่ได้เป็นเสือผู้หญิงอย่างที่คิด
นี่คุณไม่คิดเหรอคะว่าที่เขามาปรึกษาคุณเพราะต้องการบอกดาวแบบอ้อมๆ
เหมือนโยนหินถามทางเงี้ยเหรอครับ
ค่ะ
ไม่หรอกครับ ผมว่าคุณวิทยาแกไม่รู้จะเริ่มต้นไงมากกว่า เหมือนที่ผ่านๆมาเขาก็คบๆคุยๆเลิกๆไม่ได้จริงจังอะไร พอได้มาเจอตัวจริงเขาก็คงไปไม่เป็นเอาดื้อๆครับ
ตั้งแต่ทศจากไป ดาวก็ไม่ได้คิดเรื่องคู่ชีวิตอย่างจริงจังเลยค่ะ ดาวอาจจะเหนื่อยกับเรื่องร้ายๆที่ผ่านมา จนลืมมองหาโอกาสหรือว่าอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
แหมคุณดาวอย่าเพิ่งรีบแก่สิครับโหอนาคตยังอีกไกลผมว่าต้องมีคนที่ใช่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณดาวสักวันหนึ่ง
ค่ะ ดาวก็คิดแบบนั้น ที่จริงดาวก็เคยรู้สึกว่ามี
เหรอครับ แล้วได้คุยกันบ้างยัง
เคยคุยกันแล้วค่ะ แต่อาจจะช้าไป เขามีใครบางคนอยู่แล้ว
เหรอครับ ถ้าอย่างนั้นคุณวิทยาก็ยังพอมีหวัง
เรื่องคุณวิทยาดาวไม่ได้โกรธเขาแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ดาวแค่อยากใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง คิดอะไรต่อมีอะไร ให้มันสบายให้มันนิ่ง สักพักอะค่ะ
ก็ดีครับ
อ้าวพี่วิทย์
เอาบอย
วันนี้คุณดาวไม่มาด้วยเหรอพี่
คุณดาวเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้พี่ไม่ได้เจอเขาเลย
เฮ้ย จริงเหรอ ไม่คลิกกับพี่
ไม่รู้ว่าสงสัยเขาอาจจะไม่คิดกับพี่อะมั้ง
อย่างพี่วิทย์เนี่ยนะจีบหญิงไม่ติด เสียชื่อหมดนะพี่
ก็ให้เขาได้ไปเจอผู้ชายดีๆบ้างเถอะ
โอ้ เอาผมไปดูแขกตรงนู้นก่อนแล้วกัน
โอเค
โชคดีพี่
วันนี้ทุกท่านจะได้พบกับยนตกรรมจาก Volvo XC40 เป็นยนตกรรมใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซี เบนซินเทอร์โบ Inscription 252 แรงม้า ให้ความสนุกสนานตลอดในการขับขี่ที่เร้าใจและเพิ่มอารมณ์ให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้น
ผมเอาไวน์แล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะ ยังบ่ายอยู่เลย เสิร์ฟไวน์ทั้งงานแบบนี้เดี๋ยวก็เมากันหมด
ผมว่านะครับสงสัยเจ้าภาพเนี่ยคงตั้งใจจะมอมเหล้าแขก เพราะว่าพอเมาแล้วเนี่ยก็ได้สั่งจองรถกันเยอะๆไงครับ
นี่คุณพูดจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
ผมก็แค่อำเล่นนะครับผมวิทยานะครับ
เจนจิราค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณเจนจิรานางแบบชื่อดังแห่งยุค
คุณวิทยาพูดเกินไปหรือเปล่าคะ
ผมไม่ได้พูดเกินไปหรอกครับ ลองมองดูรอบๆนี่สิครับ ผมว่านะสงสัยคนแถวเนี้ยเขาต้องกำลังคิดว่าไอ้หมอเนี่ยกำลังป้อนนางแบบชื่อดังอยู่แน่ๆเลย
คุณแน่ใจได้ยังไงคะว่าเขาคิดแบบนี้กัน
ผมมั่นใจเกิน 95% เลยแหละ เดี๋ยวยังไงผมคงต้องขอตัวก่อนนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากจะโดนหนุ่มๆแถวนี้เขาคอมเมนต์เอาครับ ตามสบายนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะรบกวนขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ยินดีค่ะ
สวัสดีครับครู ทำไมเงียบจังครับเนี่ย คนหายไปไหนกันหมดครับ
อ้าว เอ็งยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ ก็พวกไอ้เข้มอะ โดนตำรวจซิลไปหมดแล้ว
เรื่องอะไรครับครู
เฮ้ยก็ยาบ้าเลยสิโดนกันไปหลายคนเลย เราไม่มีเอี่ยวเข้าด้วยหรือเปล่า
เปล่านะครับครู ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาพวกนั้นนะครับ
ดีแล้วเอ็งจะไปยุ่งเกี่ยวใช่นะมันอัปรีจันไรทั้งนั้นไอ้พวกยาเสพติดเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น งานคืนนี้แหละครับครู
มันก็ต้องงดเลยสิ นี่ก็ต้องหาวงไปแทนแค่แทบตาย ไม่งั้นเจ้าภาพบรรดาแม่กันเละเทะ โอ้ย มันปวดหัว เฮ้ย
ไปคุยกับคุณดาวมาเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ยังพอมีหวังนะ แต่จะต้องใช้เวลาหน่อย
แล้วคุณวิทยาล่ะ
ผมโทรคุยกันแล้ว เห็นแกว่าแกจะลุยต่อนะ แต่ บอกกำลังวางแผนบันได3ขั้นสู่การเผด็จศึกอะไรสักอย่างเนี่ย
ว่าไป แล้วคุณดาวเขาไม่โกรธเลยเหรอ
ผมว่าแกก็น่าจะโกรธอะ แต่ด้วยนิสัยของคุณดาวแล้ว แกไม่ใช่เป็นคนขี้วีนอะไร อาจจะรู้สึกแต่เก็บไว้ข้างในอะไม่ได้แสดงอะไรออกมามาก
นี่ถ้าเป็นฉันนะ ฉันก็คงโกรธเหมือนกันน่ะ
ถ้าผมจะขอพินแต่งงานเนี่ย ผมไม่ไปถามใครก่อนแน่นอน
ก็แง่สิ อย่างคุณน่ะคงขอผู้หญิงแต่งงานมาเยอะ
เฮ้ย ไม่มี แต่ถ้าจะพูดไป
อะไรอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
เออใช่คุณ เมื่อเช้าอ่ะ มีคนเข้ามาติดต่อจะขอใช้สถานที่ร้านเราถ่ายแฟชั่น นี่นามบัตรเขา เขาอยากรู้ว่าเราจะคิดค่าเช่ายังไง
อ๋อหนังสือของพี่แจ็คกี้ ผมรู้จักกัน
แล้วคุณจะให้ฉันบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
พินลองให้เขาเสนอราคามาก่อนแล้วกัน แล้วที่เหลือพินก็ตัดสินใจเองเลย
โอเค
พิน พรุ่งนี้วันพระนะ พินจำได้ใช่ไหม
จำได้
ไอ้พุทธ มึงไปบอกตำรวจเรื่องพวกกูใช่ไหมเรื่องที่เห็นพวกกูอะ
เฮ้ย เรื่องอะไรวะ กูไม่รู้เรื่องนะเว้ย
โอ้โหไม่ใช่มึงแล้วจะใครวะ ก็มึงอิจฉาที่เห็นว่ากูดังกว่าไง
ทุย กูบอกแล้วว่ากูไม่รู้เรื่องมึงอย่ามาหาเรื่องกูนะเว้ย
ได้ เฮ้ยไอ้พุทธ เฮ้ยตามเว้ย โอ้ย เร็วเว้ยเร็วเว้ย ทำไมมันไวจังวะ ไปดิวะ
นิด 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 นิดอยู่ไหนนิด นิด
พี่
นิด นิด เก็บเสื้อผ้าแล้วนิด เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว แล้วนี่พี่ไปทำอะไรมาทำไมเสื้อผ้าเลอะเทอะแบบนี้อะ
อย่าเพิ่งถามพี่เลยนิด
ฮะ
รีบเก็บเสื้อผ้าก่อน
จะไปไหนเดี๋ยวพี่ใจเย็นๆ เกิดอะไรขึ้นเล่าให้นิดฟังก่อน พี่ไปทำอะไรมา
นิด ไปเร็วเลยนิด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
นนท์ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ